สวัสดีค่ะพี่น้องสุผู้สุคนสำหรับ คลิปนี้คลิปพิเศษเนาะค่ะสาวเจ้ยมี สิ่งดีๆมาแนะนำผลิตภัณฑ์ดีๆเนาะค่ะเกี่ยวกับใบหน้านี่ ตอนนี้อาบน้ำแล้วเรียบร้อยเปลี่ยนเสื้อผ้าเปลี่ยนชุดเตรียม สิไปเฮ็ดงานเฮ็ดงานเฮ็ดงานลงท่งลงท่าเฮ็ดงานออกแดดนี่ จุฬาเซรั่มค่ะนี่ นี่ ผลิตภัณฑ์ดีๆ วิธีการใส่เนาะค่ะเนาะ นี่จุฬาเซรั่มตอบโจทย์ทุกผิว อืมกะ สิรีวิวอยู่ หน้าบ้านนี่แหละเสียงรถไปรถมาเนาะอืม นี่ว่าใส่จังใดใส่แบบใดใช้เช้าเย็น นี่ อุ้ย อืม อาบน้ำแล้ว อืมที่การใช้ อุ้ย อุ้ย อืม ก่อนแต่งหน้า เนาะค่ะเนาะนี่ ใช้ยังไงใช้แบบใด หลายท่านหลายคนใส่แล้วติดใจค่ะพี่น้อง เนื้อเนื้อครีมนี่ ซึมซึมซาบซึมซับไว อืม อืม ซึมซับไว นี่ หลายท่านหลายคนใส่แล้วสั่งแล้วก็สั่งอีกสั่งเพิ่มอีกจังซี้นะจากหนึ่งเป็นสองจากสองเป็นสามจากสามเป็นสี่ ก็สิมีเซตมีเอ่อ เซตหนึ่งเซตสองเซตสาม เซตห้าขวดจังซี้ สั่งแบบใดคุ้มอยากรู้ กะ หลังไมค์ได้ค่ะ หลังไมค์ได้อืมถามสอบถามสาวเจ้ยบ้านหัวนาพาเลาะเนาะค่ะเนาะคันลงทางเพจ เอ่อก็สิมีแชทแต่ว่าลงทาง YouTube นี่สิบ่มีแชทเนาะค่ะเนาะอืมแล้วก็ เราก็เติมครีมกันแดดไปนิดนึง นี่ แต่ว่า เอ่อครีมจุฬาเซรั่มนี่ สิเฮ็ด ให้ผิวชุ่มชื้นแล้วก็รักษาสิวฝ้าตกกระเนาะค่ะเนาะนี่ สิวฝ้าตกกระสิค่อยๆจางลง อ่า ตามที่ใส่มาเอ่อ เป็นปีแล้วปีกว่าแล้วอืมปีสองปีแม่นประมาณนั้นอืมนี่ นี่ อืม เรียบร้อยจั่งซี้ แล้วเราสิทาเป็นแป้งพับหรือ แป้งเด็กจั่งซี้ก็ได้ นี่แหละค่ะพี่น้องอืม นี่ฝากไว้ด้วยเด้อค่ะจุฬาเซรั่มนี่ เล็กกระทัดรัดพกพาสะดวกค่ะ ตอบโจทย์ทุกผิวบ่แพ้บ่แพ้อีหลีเพราะว่าลูกชายก็ใส่จั่งซี้นะ อืมใช้ ผู้หญิงก็ใส่ได้ผู้ชายก็ใส่ดีค่ะพี่น้องอืม แล้วเราก็ เติม เติมปากเติมสีปากอืม อ่าอ่า อืม อืม ผู้ใด ขนาดเขียนขอบปากก็ยังสิก็แล้วแต่จังว่าเลยเนาะค่ะพี่น้องคนเฮาไก่งามเพราะขนคนงามเพราะแต่ง อ่าคันบ่แต่งตอน ที่ยังมีลมหายใจก็สิไปแต่งตอนใดจั่งซี้นะ อืมนี่แหละฝากไว้นำเด้อค่ะพี่น้องจุฬาเซรั่ม อืมผลิตภัณฑ์ดีๆที่เฮาหลายท่านหลายคนอ่าใส่แล้วก็ได้ยินกระแสตอบรับการตอบรับ เป็นอย่างดีแล้วก็เอ่อลูกค้าก็ติดใจ ติดใจอีหลีเพราะว่า เนื้อครีมอืม ซึมซึมซับซึมซาบเร็วจั่งซี้นะแบบทาปุ๊บ ซึมปึ๊บเข้าไปในผิวจั่งซี้นะนี่ อันพวก สิวพวกฝ้าอิหยังจั่งซี้นะอืมจะค่อยจางลงใช้ต่อเนื่องกันนี่เห็นผลค่ะพี่น้องนี่ ฝากไว้นำเด้อค่ะ ผู้ใดสนใจก็ทักแชทหาสาวเจ้ยบ้านหัวนาพาเลาะได้ค่ะอ่าในเพจ ชื่อช่องกับ YouTube อันเดียวกันค่ะ สาวเจ้ยบ้านหัวนาพาเลาะพาเลาะอืมเนาะ ค่ะพี่น้องฝากไว้นำ ส่ำนี้แหละค่ะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวจังค่อยเติมแป้งแป้งเด็กเอาจั่งซี้นะ อืมแต่งเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้องอืมแต่งหน้าอันใดที่มันอันนี้เราก็เสริมเอาอ่า เนาะค่ะเนาะอืม เสร็จแล้ว วิ่งเลย อืม สนใจอยากงามทักหาสาวเจ้ยได้เด้อค่ะพี่น้องอืม แล้วเรียบร้อย